ตัวอย่างของเกม Resident Evil ที่ สาม Remake อันสุดท้ายนะครับได้มีการเปิดตัวออกมาเป็นตัวอย่างของตัวละคร Jill Valentine Trailer ครับซึ่งในฉากแรกที่เราจะได้เห็นคือจะเป็นการโปรโมทเกม Resident Evil Resistance ที่เป็นโหมดออนไลน์นะครับที่มีการเพิ่มตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือตัวละครอย่าง Jill Valentine ซึ่งเป็นตัวละครหลักของภาคที่ สาม Remake นั่นเองนะครับโดยนอกจากนี้ก็จะมีการเปิดเผยฉากของตัวซอมบี้หรือว่าศัตรูตัวใหม่ที่เป็นอาวุธชีวภาพด้วยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะมี มิสเตอร์ X แล้วก็จะมีฉากคาสิโนที่มีการเปิดเผยเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีฉากที่ตัวละครจิลนะครับจะไปอยู่ในเกมภาคที่ สาม Remake นะครับซึ่งจะอยู่กลางถนนในเมือง Raccoon City ที่อยู่ตรงฉาก demo นะครับแล้วก็ในฉากแรกของเราก็จะเห็นได้ว่ามีผู้รอดชีวิตเพิ่มขึ้นใน สถานีรถไฟแห่งนี้นะครับซึ่งมีหนทางเดียวคือว่าจะต้องให้รถไฟขบวนนี้ขยับนะครับซึ่ง Jill Valentine แล้วก็คาร์ลอสก็จะต้องหาหนทางในการที่จะไปเปิดโรงไฟฟ้าแล้วก็หาวิธีการแก้ปริศนาเพิ่มเติมนั่นเองนะครับในฉากถัดไปเราจะเห็นได้ว่าจะมีการพูดคุยสนทนากันระหว่างตัว คาร์ลอสแล้วก็ตัวมิคาเอลนะครับเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับว่าจะมีการให้คาร์ลอสนะครับไปตามหานักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งให้เจอนะครับซึ่งนักวิทยาศาสตร์คนนี้นะครับดูเหมือนว่าจะอยู่ในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ดูว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่วิจัยวัคซีนที่สามารถต้านทานทีไวรัสได้แล้วก็สามารถรักษาผู้คนที่ติดเชื้อทีไวรัสได้ด้วยนะครับซึ่งมิคาเอลก็ได้มีการพูดคุยกับลูกทีมว่าให้ไปตามหาคนคนนี้ให้เจอนะครับ ซึ่งจิลก็จะช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในสายรถไฟแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะให้รถไฟนั้นมันเดินเส้นทางไปนั่นเองนะครับแต่ว่าเธอก็ไม่ได้อยากจะยุ่งเกี่ยวข้องกับบริษัทอัมเบร่าสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคาร์ลอสก็ได้พูดว่าตัวเขาก็มีเป้าหมายเดียวกันครับก็คือการช่วยเหลือประชาชนนั่นเอง และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการเพิ่มฉากที่ตัวละครอย่างคาร์ลอสโอลิเวล่านะครับเราจะเล่นตัวละครตัวนี้ด้วยแล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้เข้าไปในสถานีตำรวจ อาร์ พี ดี ด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นฉากที่เราได้เห็นว่าเป็นทางของห้องตำรวจของลีออนนะครับที่เข้าไปด้านในนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเราจะได้รู้เหตุการณ์ก่อนหน้าที่ลีออนแล้วก็แคลร์จะเข้ามาด้วยนะครับตัวละครจิลจะเข้าไปเปิดโรงไฟฟ้านะครับแต่ว่าเหมือนกับว่ามันจะเป็นรังของตัวละครอย่างแบรนด์ดีมอสนะครับที่อยู่ในฉากนี้นั่นเองนะครับก็จะมีการเปิดเผย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตัวละครคาร์ลอสนะครับดูเหมือนว่าจะเปิดประตูไปตรงฝั่งที่ตะวันตกนะครับที่พบกับนายตำรวจสองคนนะครับที่กำลังไล่ยิงอาวุธชีวภาพอย่างลิกเกอร์อยู่นะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจะเป็นฉากที่เคยเกิดขึ้นในภาคที่สอง Remake ครับที่แคลร์เรดฟิลด์หรือว่าลีออนเนี่ยได้เข้าไปเห็นเหตุการณ์นี้พอดีครับแล้วเราอาจจะได้เห็นเหตุการณ์ก่อนหน้าที่ทั้งสองคนจะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นจิลจะมีการพูดคุยกับคาร์ลอสผ่านทางวิทยุครับว่าตัวเธอนั้นได้จ่ายไฟให้กับทางรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วนะครับซึ่งสามารถเดินทางต่อได้แล้วนะครับซึ่งเขาจะมีการแก้ password ตรงบริเวณนี้พอดีนะเราเห็นได้ว่าตัวคาร์ลอสนะครับก็ดูเหมือนว่าจะเข้าไปในสถานีตำรวจ อาร์ พี ดี นะครับที่เป็นห้องของหน่วย สตาร์ ที่ชั้นสองนี่เพราะว่าตรงประตูตรงนี้มันก็จะเป็นประตูทรงเดียวกันนั่นเองนะครับที่จะออกเข้าไปนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคาร์ลอสบอกว่าให้จิลเนี่ยไปที่ระบบควบคุมเส้นทางรถไฟนะครับซึ่งก็จะเป็นฉากที่เราเคยเล่นในตัว demo นั่นเองนะครับที่เราจะเข้าไปในเส้นทางนั้นนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นตัวละคร nemesis นะครับที่ดูเหมือนว่าจะได้รับอาการบาดเจ็บนะครับที่แขนทั้งสองข้างเนี่ยได้มีการฉีกออกมานะครับแล้วตัวเขาได้ถือ Rocket Launcher ด้วยนะครับและ nemesis ในครั้งนี้นะครับได้มีการใช้ตัว Rocket Launcher นั้นเล็งใส่จิลนะครับซึ่งก็จะมีในเรื่องของตัวการเล็งเลเซอร์เหมือนกับว่าตัวละครจิลก่อนที่จะโดนสังหารหรือว่าโดนยิงจรวดเนี่ยจะมีการยิงเลเซอร์ไปตรงตัวก่อนนะครับซึ่งในการที่เราจะเล่นตัว gameplay ตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าตัวเลเซอร์นี้ก็จะไล่ตามตัวเรานะครับแล้วเราก็จะได้รู้ว่ามันกำลังยิงเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะบอกใบ้ผู้เล่นด้วยนะครับ ในฉากต่อไปจะเป็นฉากที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับก็คือจะเป็นโรงพยาบาลในเมืองแรคคูนซิตี้นั่นเองนะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ติดอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับแล้วก็มีพวกซอมบี้หรือว่าสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งรวมไปถึงตัวละครอย่างฮันเตอร์ด้วยครับซึ่งผมคิดว่าตัวละครคาร์ลอสโอลิเวร่าเนี่ยจะได้เจอฮันเตอร์ในฉากนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะไปเชื่อมโยงกับ trailer ก่อนหน้านี้ที่เขาเข้าไปในโรงพยาบาลนั่นเองนะครับแล้วก็มี gameplay ของเขานะครับโดยชื่อโรงพยาบาลนี้ชื่อว่า Spencer Memorial Hospital นะครับก็คือเป็นโรงพยาบาลที่ Spencer ได้สร้างขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ทุนของบริษัท Umbrella นั่นเองนะครับซึ่งเขาจะอยู่ข้างๆกับฉากของ Fox Park นะครับซึ่งจะเป็นฉากเดียวกับที่เราเคยเห็นในโปสเตอร์ในตัว demo ที่อยู่ทางด้านบนของฉากที่เราจะไปเจอกับทางโรงไฟฟ้านั่นเองนะครับก็จะเป็นฉากเดียวกันนะครับซึ่งตัวละครอย่างคาร์ลอสโอลิเวร่าแล้วก็ไทรเรลนะครับกำลังจะไปตามหาชายคนหนึ่งที่เป็น นักวิทยาศาสตร์หรือว่าด็อกเตอร์ที่มีชื่อว่าด็อกเตอร์บาร์ตนะครับซึ่งด็อกเตอร์คนนี้นะครับก็จะมีตัววัคซีนนะครับในการรักษาทีไวรัสนั่นเองนะครับซึ่งทั้งสองคนก็ได้รับมอบหมายจากตัวมิคาเอลที่บาดเจ็บอยู่นะครับให้ไปตามหาตัววัคซีนกลับมาให้ได้นะครับแต่ว่าตัวนิโคลายนะครับต้องการที่จะไปทำลายข้อมูลทั้งหมดทิ้งนั่นเองนะครับ ในฉากนี้เราก็จะได้เห็นว่าจะมีเส้นทางที่จะค่อนข้างลำบากเลยและรวมไปถึงตัวคาร์ลอสเนี่ยก็จะมีการปิดบังเส้นทางทางกั้นประตูนะครับที่เหมือนซอมบี้เนี่ยมันกำลังจะเข้ามาแล้วนะครับก็เป็นการยื้อฉากไว้นะครับตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าก็จะเป็นฉากในโรงพยาบาลนะครับซึ่งด้านนอกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าจะเป็นสวนฟ็อกพาร์คนั่นเองนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าจะมีเหมือนกับการพูดคุยว่าเหมือนกับมันกำลังมันกำลังจะเข้ามาแล้วนะครับและหลังจากนั้นก็จะมีฉากซีนที่คาร์ลอสได้มีการพูดคุยกับจิลนะครับว่าจิลเนี่ยมีความกล้าหาญนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเขาโดยไม่สนใจชีวิตตัวเองหรือว่าห่วงชีวิตตัวเองก่อนด้วยซ้ำนะครับซึ่งก็เหมือนกับว่าคาร์ลอสก็เหมือนกับพยายามพูดกับจิลดีนะฮะแล้วจิลก็รู้สึกตอบรับด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมก็รู้สึกว่ามันมีการปฏิสัมพันธ์กับตัวละครได้ดี ในฉากถัดไปก็จะเป็นฉากที่ตัวจิลนะครับดูเหมือนว่าจะบาดเจ็บแล้วก็สลบไปนั่นเองแต่ว่าจะมีเส้นเลือดที่คอดูเหมือนว่าจะมีไวรัสหรือว่าทีไวรัสเข้าไปในตัวหรือเปล่านะเพราะว่าในฉากนี้ก็จะเป็นฉากที่ดูคล้ายๆกับตัวเชอรี่เบอร์กินที่ได้รับเชื้อไวรัสเข้าไปนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวละครจิลก็สลบอยู่นั่นเองและคาร์ลอสก็ได้แบกจิลนะครับหนีมานั่นเองนะครับซึ่ง ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะมีฉากที่ตัวจะมีระเบิดขึ้นนะครับซึ่งจิลอาจจะไปเจอ nemesis ในฉากนี้นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าตัว nemesis เนี่ยจะโดนเผาด้วยนะครับ ซึ่งก่อนที่มันโดนเผาเนี่ยก็ยังคงใช้เจ้าตัวหนวดของมันนะครับในการที่จะลากตัวจิลไปอยู่นะครับซึ่งจิลก็น่าจะโดน nemesis โจมตีอยู่นั่นเองนะ ในฉากนี้ดูเหมือนจะเป็นฉากใหม่อยู่เหมือนกันนะครับที่ จะเหมือนกับว่าเราจะได้เห็นตัวละครจิลวาเลนไทน์ได้เข้าไปในแลบของ Umbrella นะครับซึ่ง ก็จะเป็นฉากที่จิลนะครับจะเข้าไปด้านในแล้วก็จะมีการแก้ password puzzle อยู่ด้านหน้าซึ่งจะเป็นเหมือนกับฉากที่จิลวาเลนไทน์จะได้ไปเผชิญกับฉากที่อยู่ในบริษัท Umbrella แล้วก็จะเห็นได้ว่ามี สินค้าต่างๆของ Umbrella เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วเราจะเห็นได้ว่าตัวละครอย่างเคนโดนะครับหรือว่าโรเบิร์ตเคนโดเนี่ยจิลเหมือนจะรู้จักคนคนนี้นะครับและดูเหมือนว่าก็ มีการพูดคุยสนทนากันนะครับแล้วก็เราจะได้รู้พื้นหลังของตัวละครที่เคยเห็นในภาคที่สอง Remake กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นการสรุป ตัวละครทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้จะมีการเปิดเผยตัวละครอย่างมาวินบานาร์ดด้วยครับซึ่งก็จะเป็นนายตำรวจที่อยู่ใน สถานีตำรวจนะครับในภาคที่สอง Remake นั่นเองนะครับที่ลีออนแล้วก็แคลร์ไปเจอ แล้วก็จะมีฉากที่ดูเหมือนว่าจะเจอกับอาวุธชีวภาพตัวใหญ่ๆตัวนี้นะครับซึ่งแต่ถ้ามองรอบๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้านะครับซึ่งน่าจะเป็นตัว รังของแบรนด์ดีมอสครับที่มันระเบิดออกมานะครับซึ่งคนที่ระเบิดก็คือน่าจะเป็น มิคาเอลนะครับที่มันจะไปเชื่อมต่อกับ trailer ที่อยู่ใน trailer ของ demo นะครับก็จะเป็นฉากเดียวกันนะครับซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นรังของแบรนด์ดีมอสนะครับ แล้วก็จะมีฉากที่จิลนะครับได้ช่วยเหลือเพื่อนของคาร์ลอสนะครับ ที่ชื่อว่าไทเรลนั่นเองนะฮะคนนี้ก็ตอนนี้น่าจะเป็นฉากที่นิโคลายนะครับยิงไทเอลนะครับตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีการ จับแขนอยู่นะครับทางด้านซ้ายนะครับ nemesis นะครับก็ฟันยาวมาเลยนะครับตรงนี้หลังจากนั้นก็จะเป็นเหมือนกับการแก้ puzzle นะครับทางด้านซ้ายมือนะครับซึ่งจิลน่าจะไป แก้ puzzle หรือว่าอาจจะเป็นคาร์ลอสนะครับที่จะเข้าไป หาวัคซีนนะครับที่จะมาช่วยเหลือจิล จิลนะครับกับคาร์ลอส จะได้เห็นว่า จิลจะเข้าไปในแลบนะครับแล้วก็คาร์ลอสดูเหมือนว่าจะโกรธกับอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ทุบหน้าจอ Umbrella Corporation นั่นเอง จิลเหมือนพูดว่ารู้หรือเปล่าว่าเพิ่งทำอะไรลงไปนะครับซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะมีการหักมุมในส่วนตัวในเรื่อง ในรูปแบบไหนนะครับแต่ว่ารู้รู้สึกว่าจิลจะไม่พอใจ เรื่องที่เกิดขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็ท้าย trailer นะครับจะเหมือนว่าจิลเนี่ยจะลงมาที่ ตรงพิพิธภัณฑ์พอดีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ตัวไมเคิลวอลเลนนะครับที่เป็นรูปปั้นเนี่ยอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ก็ในท้าย trailer นะครับเราเห็นได้ว่าพี่เนของเรานะครับเหมือนจะมีการกลายพันธุ์แล้วก็เปลี่ยนไปนะฮะซึ่งเราเห็นได้ว่าตัวพี่ nemesis นะครับจะมีการเปลี่ยน ฟอร์มอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเปลี่ยนการ การกลายพันธุ์อยู่นะฮะซึ่งตัวนี้กลายเป็น คล้ายๆกับ Licker อยู่นะครับที่จะมีฟันที่แหลมคมนะครับ ซึ่งคล้ายๆกับเเป็นสัตว์สี่ขาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีความเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเป็นฟอร์มไหนนะ ซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกับเวอร์ชั่นต้นฉบับอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ค่อนข้างเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลย แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่า nemesis ในครั้งนี้จะมีการกลายพันธุ์เป็นกี่ครั้งนะครับ แล้วผมก็ได้คาดเดาว่าน่าจะมีมากกว่า ที่เราเคยเห็นในภาพต้นฉบับแน่นอนนะครับ ก็เราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าค่อนข้างอึ้งเลยนะครับที่เปิดตัวมาแบบนี้นะครับ ค่อนข้างสะดุ้งเลยนะ อยู่ดีก็มีการโผล่ตัวพี่เนอีกร่างหนึ่งออกมาด้วยนะครับผม ผมคิดว่าตัวขนาดตัวของวิลเลียมเบอร์กินเนี่ยก็มีการเปลี่ยนโมเดลตัวละครที่เป็นบอสอยู่บางส่วนดูเหมือนกันนะครับ ก็ในส่วนของตัวเวอร์ชันภาคที่สาม Remake เนี่ยตัวละครจิลวาเลนไทน์ได้เผชิญหน้า nemesis นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนฟอร์มเช่นกันด้วยนะครับ ก็ผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่เขา คิดว่าจะมีการสร้าง redesign โมเดลใหม่ให้มันดูสมเหตุสมผล แล้วก็ทำให้ผู้เล่นก็จะได้ตื่นเต้น แล้วก็เหมือนกับมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาอีกด้วยนะครับ ซึ่งที่ผมคาดเดาในส่วนของตัวเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่มีการเปลี่ยนพล็อตเนื้อเรื่องมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะมีการเพิ่มบทให้มันดูแบบดู ซีเรียสมากขึ้นนะครับ ดูแบบทุกคนมีเป้าหมายนะครับ ดูว่าไอ้นิโคลายนี่ก็จะเป็นตัวร้ายจริงๆนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้เหตุผลของมันนะครับว่าจะทำอะไรแล้วก็ทำเพื่ออะไรอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ต้องมารอดูกันอาจจะได้รู้เบื้องหลังนะครับว่าใครเป็นคนสั่งมาหรือว่า มันเป็นยังไงนะครับ ก็แต่ว่าแน่นอนว่าตัวเกมมันไม่มีโหมดการเลือก choice นะครับทำให้มีการจบแบบเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ทำให้ตัวเกมเขาจะเคลียร์ในฉากเดียวเลยนะครับ ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ ก็จะเป็นการจบเนื้อเรื่องแบบตอนเดียวจบนะครับ ผมก็จะเป็นการสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดเลย แล้วก็ที่ผมชอบคือมันมีการย้อนกลับไปดูตัวละครภาคที่สอง Remake ด้วยครับว่าตัวละครก่อนเนี่ยเขาไปเผชิญหน้ากับอะไรมานั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวการแกะตัวอย่างสุดท้ายของ Resident Evil ภาคที่สาม Remake Jill Valentine Trailer นะครับ แล้วก็ตัว Resistance ตอนนี้ที่ผมอัดอยู่วันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย ก็ยังไม่เล่นไม่ได้นะครับ แต่ว่าเล่นได้เฉพาะแค่เครื่อง Xbox One นะครับ ที่เป็นตัว Beta Open Beta นะครับ แต่ว่าตัว PlayStation สี่ กับ Steam ตอนนี้เขามีการประกาศมาว่ายังเล่นไม่ได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ แต่ว่าสามารถเล่นถึงวันที่ สอง เมษายนเลยนะครับ ก็เล่นได้ยาวๆนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน แล้วก็สามารถย้อนไปดูคลิปตัวอย่างตัว demo gameplay ของ demo Resident Evil ภาคที่สาม Remake ผ่านทางมุมบนขวาได้เลยครับผม ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ครับ แล้วก็ยังไงถ้ามีตรงไหนที่ผมพลาดไปก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ด้วยครับผม ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ